เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่กับผม NTK f i s อยู่กันในหน้าเว็บของ GeForce Now Star Hub นะครับผม ก็เป็น GeForce Now ของเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์เนาะ ก็มันรู้สึกว่าจะมีการเพิ่มแพ็คมาใหม่นะครับ ก็คือเหมือนเป็นการจัดแพ็คใหม่ที่ไม่ใช่มีแค่แพ็ค one only แพ็คเดียวอีกต่อไปแล้วนะครับสำหรับรายเดือนนั่นเอง มาดูกันนะครับ อ่ะก็จะมีแบบรายวันรายเดือนแล้วก็รายปีเนาะ เรามาเจาะลึกที่รายเดือนกันเลยดีกว่า อ้าวก็นะครับสำหรับแพ็คแรกเนี่ยก็คือ สามชั่วโมงนะครับ แล้วก็ low Q อาร์ ที เอ็กซ์ off นะครับผม ก็คือไม่มี อาร์ ที เอ็กซ์ นั่นเอง ก็คือคุณจะไม่ได้แสงฟุ้งฟิ้งอะไรมากมายแบบสะท้อนแสงอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะได้เป็น reflection ธรรมดาของเกมปกตินะครับ ก็เหมือนเล่นแบบไม่มี อาร์ ที เอ็กซ์ on นั่นแหละ ก็เกมมันก็ อืม ก็ถ้าจะเอาให้คุ้มก็ ต้อง อาร์ ที เอ็กซ์ เนาะ ชอบแสง ถ้าใครที่ชอบกราฟิกแพ็คนี้ก็อาจจะ อืม ให้ยังไงดี ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ถ้าไม่ต้องการ อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับผม up to สามสิบ ชั่วโมง ก็คือคุณสามารถเล่นเกมได้ถึง สามสิบ ชั่วโมง โดยที่คิวของคุณนั่นน่ะ จะรอไม่นานนะครับ ถ้าเกินไปถามว่าเล่นได้ไหม ก็น่าจะได้อยู่นะครับ อ่านแปล เอ้ย ผมกดผิด กดแปลภาษาสิ นี่ การจำกัดเวลา อาจพบไออาจพบกับคิวนะครับ โอเคเนาะ อ่าเดี๋ยวมาที่ตัวถัดไปเลยนะครับ พรีเมียม ถ้าคุณต้องการเล่นเกมนี้กับครอบครัวและเพื่อนแล้วก็ พรีเมียมเนี่ยจะให้ อะไรที่สุดยอดสำหรับสำหรับคุณน่ะ <laughs> แปลถูกไหม ไม่รู้ ก็หกชั่วโมงนะครับ สำหรับการเข้าหนึ่งครั้ง อันแรกเท่าไหร่นะ สามชั่วโมงเนาะ หกชั่วโมงสำหรับการเข้าหนึ่งครั้งก็คือแบบ เกือบจะ ครึ่งวันเลยนะ ถ้าใครเล่นยาวนานขนาดนั้นนะครับ ก็ up to gameplay สามสิบ ชั่วโมงเหมือนกัน ก็ถ้าเกิน สามสิบ ชั่วโมงไปเนี่ย ก็จะ รอคิวนานเนาะ ก็ อาร์ ที เอ็กซ์ on นะครับ แพ็ค ตรงกลางเริ่มมี อาร์ ที เอ็กซ์ แล้วก็ราคาก็เท่าเดิมเนาะ เก้าจุดเก้าเก้า เมื่อกี้ก็ หกจุดเก้าเก้า นะครับ อืม มาก็สำหรับแพ็คที่เขาบอกว่า แนะนำสำหรับเรานะครับ ก็คือถ้าคุณเป็น hardcore game และก็สำหรับ หา Ultimate หรือ Base Gaming Premium Pro เนี่ย เป็นแผนที่เหมาะสำหรับคุณ หก ชั่วโมงเหมือนกันนะครับผม ก็ High คิว นะครับ <laughs> High Q อาร์ ที เอ็กซ์ on นะครับ ก็มี อาร์ ที เอ็กซ์ เหมือนกันนั่นแหละ แต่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  up to แปดสิบ ชั่วโมง gameplay นะครับ แปดสิบ ชั่วโมงนี่มันก็ถือว่านานอยู่นะ แต่ถ้าใครที่เล่นแบบเกมหนักๆ ก็น่าจะพอนะ ถ้าเกิน แปดสิบ ชั่วโมงไปก็ต้องรอคิวเหมือนเดิมนะครับ ก็คงจะมีแค่นี้นะครับ แต่ถ้าถามให้ผมแนะนำว่าแพ็คไหนมันคุ้มที่สุด แพ็คไหนน่าเติมครับพี่ก็ แพ็คแพ็คตรงกลางครับ ตรงตรงกลางน่าจะโอเคสุดนะ ในเรื่องของราคาแล้วก็มี อาร์ ที เอ็กซ์ ให้ด้วยนะครับ ถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่องเวลาการรอคิว หรือคุณมีเวลาเล่นเกมไม่มาก แพ็คนี้ครับ เหมาะสำหรับคุณเพราะว่ามันก็บอกอยู่เนี่ย Enjoy แต่ถ้าคุณต้องการเล่นเกมที่มันหนักๆนะครับ Premium Pro ก็น่าสนใจนะ แต่ก็อย่างที่คุณรู้นะครับว่าเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์นั่นก็ยังไม่มีแพ็คสามศูนย์แปดศูนย์ให้เราเติมนะครับ เพราะฉะนั้นก็แพ็คตรงกลางน่าจะโอเคนะครับ เติมดีไหมเดี๋ยวค่อยเติม <laughs> เดี๋ยวค่อยเติมแล้วกันนะครับ โอเค ก็เกมส่วนใหญ่ใน GeForce Now เนี่ยเป็นเกมของค่าย Ubisoft แล้วก็เกมจากร้านค้า Store Epic Game หรือว่าจะเป็นเกมอินดี้หลายๆเกมนะครับ ก็มีเกมให้เล่นเยอะอยู่ แต่เกมพวกเกมที่คุณอยากถามมาบ่อยๆ อย่างเกม จี ที เอ V เนี่ย หรือเกมค่าย Rockstar พวกนี้ก็ยังไม่ดีลกับ Nvidia นะครับ ก็น่าก็มีเกมแค่นี้แหละ ก็มา checklist เกมได้นะครับ โอเคเนาะ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาชมทุกท่านไปก่อนนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ ส่วนใครที่อยากมา checklist เกมก็มาดูตรงนี้ได้เลยนะครับ มีเกมอะไรบ้างเนี่ย ก็ถือว่า โอ้โห เยอะอยู่ โอเคครับ บาย